ถ่ายรูปอีจอนไว้ดิ
มันหวีดดีไปนี่แหละฮะครับผม
มองไม่เห็นเลยวะ
work ครับอย่างนี้ work ฮะ
เตรียมตัวแล้วเตรียมตัวแล้ว
เชื่อผมไหมเชื่อผมไหมสามคนนี้จะไม่มาสายในตลอดชีวิตอีกเลย กลับไปจะเป็นคนดีเลย
ข้างบนกินไม่ออกเลย
พี่พีช็อกหรือเปล่าทำไมนิ่งไปอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ยหลายรอบ เหมือนไวกิ้งอ่ะ
มันเหมือนไวกิ้งอะ
พี่บีมไหวไหม
ตายแล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว
โอ้ยแนทมันไม่กลัวเลยว่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ยชิลชิลแค่ตอนปล่อยอะเนาะ
เหลือครั้งแรกกับเสียวสุด
ตอนนั้นแบบหัวใจวาย
ทำไมพี่พีมดูเงียบๆไปอ่ะ คือแกอ้าครั้งนึงแล้วแก ผมก็เลยไม่เข้าใจพี่พีมยังไหวไหมพี่ โอเคโอเค
ลงมาอ้วกแตก
พี่บีมครับพี่บีมลงมาพี่ลูกหมีบอกโบนัส10,000อ่ะเดี๋ยวดูนะฮะถ้าคนลงมาปั๊บคุยตายเลย ตอนขึ้นเนี่ยโอ๊ยไม่เอา ลงมาคุยตายเลย
ใช่อันนู้นที่ดีดแล้วมันก็เด้งขึ้นใช่ป่ะอันนู้นเสียวกว่า
ลมเย็นไหมข้างบน ข้างบนลมเย็นไหม
มันไม่อะไรที่เป็นลูกมันปล่อยมันดีแล้วมันปล่อย
เห็นไหมบอกแล้วลงมาคุยตายอ่ะ
แต่มันขึ้นมันเหวี่ยงไปสูงมากเลยอ่ะ